วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาร่วมบรรยากาศอบอุ่นกับกิจกรรมที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ ที่ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลาม ร่วมกับ The Bedouin Book Talk ครั้งที่ 16 ค่ะ 128 ชาตกาลนะคะ จุฬาราชมนตรีแช่มพรหมยงค์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าหะยีซัมซุดดีน มุสตอฟา บุคคลสำคัญแห่งประวัติศาสตร์มุสลิมไทย บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความเป็นกันเอง มีทั้งนักวิชาการนักเรียนนักศึกษา และคนรุ่นใหม่ที่สนใจประวัติศาสตร์อิสลามในประเทศไทยค่ะ การเสวนาในครั้งนี้นะคะ พาเราย้อนรอยชีวิตของจุฬาราชมนตรีแช่ม ท่านคือจุฬาราชมนตรีสายสุนีคนแรกของประเทศไทย และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะราษฎรที่มีบทบาทช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 ด้วยค่ะ และวิทยากรรับเชิญนะคะ ก็คืออาจารย์สุกีสะเลม หรือยีติ๊กผู้เคยเป็นนักวิจัยที่สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และดำเนินการเสวนาโดยอาจารย์สุนิติจุฑามาศค่ะ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือบรรยากาศของการพูดคุยที่อบอุ่นสบายๆ แต่แฝงไปด้วยเนื้อหาประวัติศาสตร์ลึกซึ้งที่หาไม่ได้ง่ายๆค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องท่านแช่มนะครับซึ่งศักดิ์เป็นกีผมนะเป็นญาติสนิทคนหนึ่งในสายตระกูลแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมเรียนหนังสือมากตาผมแล้วก็แชร์ผมอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์เซงเนี่ยเป็นน้องตาผมเนี่ยนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของย่อท่านแล้วก็ความสัมพันธ์ในเครือญาตินะครับแล้วผมเพิ่งทำข้อมูลเนี่ยเพิ่งทราบว่าท่านก็เป็นสัปบุรุษของสลออาจารย์เซงนะครับแล้วก็เป็นคนที่มาวางศิลารากฐานมัสยิดและมาขึ้นกุฎมาที่มัสยิดอาจารย์เซงหลายครั้งมากนะครับแม้ว่าบ้านปลายท่านก็ไปฝังที่บ้านปากรัฐก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความภูมิใจนะเห็นข้อมูลอันหนึ่งที่ผมเคยทำเมื่อ4ปีแล้ว120 ปีชาตการแช่นพรหมยงค์นะครับวันนี้ก็ทำให้หลายท่านประทับใจได้นะทีแรกผมก็หวั่นใจผมบอกว่าถ้าผมพูดเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดประเด็นอย่างที่ทุกคนอยากจะฟังนะคนอาจอยากจะฟังเรื่องประเด็นทั้งเรื่องการเมืองคณะราษฎรเสรีไทยนะครับการต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยอันนั้นผมว่าข้อมูลมันเยอะแล้วแต่ว่าผมขอเล่าจากมุมของคนวงในจากเครือญาตินะครับจากคนที่เคยไปเยี่ยมแล้วก็หลักฐานบางอย่างเนี่ยเป็นพวกภาพเก่าเนี่ยก็ที่จริงมันเป็นของที่อยู่ในวงญาตินะฮะที่เขารวบรวมกันมานะผมก็ได้รับข้อมูลนี้มาด้วยนะครับก็เลยเอาข้อมูลนี้มาขยายใครเป็นใครเหตุการณ์อะไรแล้วก็ลงมาในรายละเอียดนะครับว่าอันนี้มันที่ไหนงานอะไรแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยในนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมพอมีนะก็ผมว่าก็สร้างความสนใจอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นการเปิดมุมมองของท่านอดีตจุฬามนตรีซัมซุดดินมุสตอฟานะครับหรือว่าท่านแช่มพรหมยงค์เนี่ยในอีกมุมหนึ่งนะในมุมที่จับต้องได้ในมุมที่เป็นชาวบ้านคนหนึ่งของประเทศไทยของมุสลิมกรุงเทพมหานครซึ่งมีความสัมพันธ์ในการสร้างรัฐมีความสัมพันธ์กับพระมหากษัตริย์ดีมากหลายคนพูดย้อนแย้งนะว่ามุสลิมคณะนี้กลุ่มสายคณะราษฎรเนี่ยนะครับต่อต้านสถาบันหรือว่ามีความอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่จริงนะครับดูจากโค้ดข้อมูลที่เขาบันทึกเอาไว้เมื่อประมาณ 70-80 ปีแล้วจะเห็นว่าความสัมพันธ์นะครับการไปมาหาสู่การที่เราได้มีรูปชุดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ารัชกาลที่ 7 ท่านเชิญว่ามาถ่ายรูปด้วยกันนะท่านก็บอกว่าดีใจนะครับที่ได้เจอคณะมุสลิมไทยเราได้คุยภาษาไทยเพราะอยู่ที่นั่นไม่ค่อยคุยภาษาไทยนะคุยภาษาอังกฤษคุยภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยท่านก็ ดีใจแล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกันและตอนพบกันท่านแช่มเล่าให้ฟังท่านก็จับมือนะ shake hand นะครับอยู่แต่ต่างประเทศนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญอันหนึ่งนะว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้เจือจางนะครับแล้วก็เป็นความสัมพันธ์อันดีด้วยซ้ำไปนะครับหลายคนอาจจะมองในมุมของกลุ่มเคลื่อนไหวนะล้มล้างการปกครองจริงๆไม่ใช่
แม้งานจะจบลงแล้ว แต่บทเรียนจากชีวิตของท่านแช่ม พรหมยงค์ยังคงสะท้อนอะไรหลายอย่างให้เราคิด ทั้งเรื่องความศรัทธา ความกล้า และบทบาทของมุสลิมในสังคมยุคใหม่ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ The Bedouin Book Talk ครั้งหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามพวกเราไว้ด้วยกันนะคะ